วุ่นวายที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพัทลุงเมื่อคืนนี้หน่อยค่ะ
ครับ
คือมีผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์เนี่ยนะคะ ป่วยเป็นโควิดแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปรากฏว่าหนีออกจากโรงพยาบาลมา
ครับ อ่าฮะ
แล้วจังหวะที่ตำรวจพยายามจะเข้าไปควบคุมตัวตำรวจพยายามจะยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับ
มันมีจังหวะที่ผู้ต้องขังเนี่ยคือยิงปืนใส่ตำรวจตำรวจยิงสวนไปเลยกลายเป็นวิสามัญคนร้ายเสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะเป็นจังหวะตอนที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ใช่เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อวานนี้เขาก็มีการไล่ล่ากันทั้งวันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยเป็นตอนที่ผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ก็คือนายประพัฒน์หนูปานอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วเขาติดโควิดถูกส่งเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทลุงแล้วก็ฉวยโอกาสหนีมาแล้วพอเดินตรงทางลงเป็นทางลาดสำหรับรถเข็นเนี่ยนะคะสวนกับเจ้าหน้าที่รถเข็นเมื่อสักครู่นี้แล้วนายประพัฒน์เดินออกไปเลยแล้วก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ค่ะขี่หลบหนีไปทีนี้พอที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ไปเร่งไล่ล่าติดตามจับกุมตัวนายประพัฒน์แล้วก็รู้ว่านายประพัฒน์เนี่ยเข้าไปในพื้นที่ที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเจ้าหน้าที่ก็ตามเข้าไปตรวจสอบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยไม่เจอตัวนายประพัฒน์นะ
ครับ ครับ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะกลับอะค่ะได้รับแจ้งว่านายประพัฒน์เนี่ยย้อนกลับเข้าไปในพื้นที่แล้วดาบตำรวจก็คือดาบตำรวจอดุลณมณีเนี่ยช่วยสืบราชการตำรวจสืบสวนจังหวัดพัทลุงอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุคือขับกระบะไปเลยค่ะ
ครับ
ไปถึงไปเจอนายประพัฒน์ขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาก็เรียกให้นายประพัฒน์เนี่ยหยุดรถ
ครับ
แล้วจังหวะนี้ค่ะนายประพัฒน์ก็วิ่งเข้าไปหาดาบตำรวจอดุลที่ลงมาจากรถที่จะเข้าจับกุมแล้วก็มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนายประพัฒน์เนี่ยแย่งปืนของตำรวจไป
ครับ เขาบอกดาบตำรวจอดุลเนี่ยตัวเล็กกว่า
อืม
ก็เลยสู้ไม่ได้ฮะตัวเล็กกว่าสู้ไม่ได้นะครับทีนี้นายประพัฒน์เนี่ยแย่งอาวุธปืนจากตำรวจไป
ใช่
ครับ
แล้วทีนี้ค่ะจังหวะนั้นมีตำรวจสืบสามนายเข้ามาสมทบตะโกนบอกประพัฒน์ทิ้งอาวุธปืนแล้วก็ให้มอบตัวแต่นายประพัฒน์เนี่ยจะยิงตำรวจ
ครับ
จังหวะที่จะยิงตำรวจเนี่ยแหละก็เลยโดนตำรวจยิงสวนไปนะคะ
คือตัวของผู้ก่อเหตุนายประพัฒน์เนี่ยนะฮะขู่ตำรวจด้วยนะ เอาปืนของตำรวจที่แย่งมาได้เนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด และตำรวจนายอื่นๆพยายามที่จะล้อมจับแต่นายประพัฒน์เนี่ยไม่สนใจเสียงตะโกนของตำรวจและนายประพัฒน์เนี่ยนะฮะใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมของดาบตำรวจยิงใส่ตำรวจทีนี้ครับ ชุดไล่ล่าเลยยิงนายประพัฒน์สวนกลับจนนายประพัฒน์เนี่ยเสียชีวิตทันทีถือว่าเป็นการวิสามัญนะครับแล้วก็จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นจุดที่ตำรวจเนี่ยสืบทราบมาแล้ว แล้วก็มีการมาดักรอตรงนี้แล้วเพราะเป็นพื้นที่บ้านของภรรยานะครับคือพื้นที่หมู่สิบสองที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง ซึ่งตอนแรกตำรวจไปดักอยู่สองจุดนะครับคือพื้นที่ของบ้านภรรยาของนายประพัฒน์เนี่ยแหละฮะและอีกพื้นที่หนึ่งก็คือบ้านของย่าของนายประพัฒน์พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลตะโหมดอำเภอขโมดจังหวัดพัทลุงไปดักสองที่แบบนี้เพื่อว่าถ้านายประพัฒน์หนีไปจุดใดจุดหนึ่งจะได้ตามจับกลุ่มคือตำรวจไม่ได้วางแผนในการวิสามัญตั้งแต่ต้นนะ
ใช่ค่ะ
วางแผนในการจับโดยดีเนี่ยแหละครับแต่ปรากฏว่านายประพัฒน์เนี่ยต่อสู้ขัดขืน
ค่ะ ยิงมาพยายามจะยิง
แล้วก็ยิงปืนใส่ตำรวจก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็พอพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง แล้วก็พนักงานสอบสวนสภ.ตะโหมดเนี่ยเข้าไปตรวจสอบในจุดตรงที่เกิดเหตุจุดนี้เนี่ยนะคะ ศพนายประพัฒน์เนี่ยถูกยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งนัดเข้าที่บริเวณซอกคอด้านซ้าย แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ ส่วนปืน ปืน เก้า มม ที่ตกอยู่ที่ศอกด้านขวา สภาพเนี่ยอยู่ในสภาพขึ้นลำพร้อมจะใช้งาน ทีนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกนะ ว่านายประพัฒน์เนี่ยถูกเรือนจำพัทลุงส่งตัวเข้ารับการรักษา เพราะว่าตรวจพบเชื้อโควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทีนี้หลังถูกตำรวจสภ.ป่าบอนอายัดตัวมาจากจังหวัดปัตตานีตามหมายจับของศาลพัทลุง ข้อหาชิงทรัพย์เมื่อ สิบแปด กรกฎาคม แล้วมีการแอบหนีออกจากตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลพัทลุง ขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ไปโรงพยาบาลหนี
ครับ
แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังอะค่ะ มันเกิดการวิสามัญกันขึ้น ทีนี้ตัวนายประพัฒน์พอติดโควิดแบบนี้ทำยังไงอะตำรวจอีกสี่นายที่เข้าไปจะจับกุมตัวนายประพัฒน์ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ล่าสุดค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็สั่งให้กักตัวตำรวจทั้งสี่นายที่เข้าพื้นที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็ส่งทั้งสี่นายเนี่ยไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอผลจากโรงพยาบาลพัทลุงก่อนนะคะ แล้วตัวนายประพัฒน์คนนี้เนี่ยเขามีคดีติดตัวหลายคดีค่ะคุณผู้ชม ทั้งคดีชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธปืน มีเกี่ยวกับคดียาเสพติดครอบครองอาวุธปืน โดนจับดำเนินคดีเนี่ยเข้าออกเรือนจำหลายครั้งนะทั้งในพื้นที่พัทลุงแล้วก็สงขลา
ครับ
แล้วมาก่อเหตุล่าสุดนี้อีกนะคะ แล้วศพนายประพัฒน์เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ที่โรงพยาบาลพัทลุง คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตเนี่ยวันนี้น่าจะเผาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ครับทางผู้การจังหวัดบอกว่าคดีนี้นะก็ต้องสอบสวนหารายละเอียดของการวิสามัญคนร้ายรายนี้อย่างชัดเจนก่อนต้องสอบปากคำตำรวจทั้งหมดด้วยนะฮะเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายซึ่งหมายถึงทั้งตำรวจแล้วก็ญาติของเนี่ยนายประพัฒน์ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่นะเมื่อวานเขาตามไล่ล่ากันทั้งวันนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม